ผมจะ เดินทางยื่นหนังสือพร้อมพยานหลักฐานและตัวผมเองจะเป็นพยาน ในการให้การว่าผมได้เห็น ครับ มาลากุมสลามครับนะครับ นะพี่น้องมุสลิมเมื่อกี้นะครับนะมาลากุมสลามครับ นะสลามมาลากุม <laughs> สลามมาลากุมครับพี่ขออภัยนะฮะ นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น ผมไม่ยอมครับ ผมไม่ยอมครับเรื่องนี้ผมไม่ยอมเด็ดขาดแม้พ่อเด็กจะยินยอม แม้พ่อเด็กจะยินยอมไม่เอาเรื่อง นะครับกฎหมายเขียนเลยครับ นะจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ตามถ้าหากมีการกระทำการอันเป็นทารุณกรรม เป็นการกระทำอันทารุณกรรม นะครับผมจะเดินเรื่องแจ้งความร้องทุกข์ นะครับตามเจตนารมณ์ของผม ตามเจตนารมณ์ของผมที่เคยประกาศเอาไว้ว่า อย่าทำผิดกฎหมาย อย่าทำผิดกฎหมาย ถ้าทำผิดกฎหมายผมจะเดินทางเข้าร้องเรียนร้องตรวจสอบหรือแม้แต่แจ้งความร้องทุกข์ผมจะไป นะครับผมจะไป นะครับวันนี้ทุกท่านต้องเข้าใจเกี่ยวกับพรบ คุ้มครองเด็กก่อนนะครับทุกท่านต้องเข้าใจคำว่าทารุณกรรมก่อนขออนุญาตถอดแว่นนิดนึง ตัวหนังสือมันเล็กมากนะครับ อะไรเรียกว่าทารุณกรรมครับทุกท่านนี่ครับ ไปเปิด Google นะครับ มีความหมายอยู่ในนี้เลยครับในพรบนะครับท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมอ่านให้ฟัง นะครับผมอ่านให้ฟัง ทารุณกรรมนะครับหมายความว่าการกระทำหรือละเว้นการกระทำด้วยประการใดๆจนเป็นเหตุให้เด็กเสื่อมเสียเสรีภาพหรือเกิดอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ การกระทำผิดทางเพศต่อเด็กการใช้เด็กให้กระทำหรือประพฤติในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจ หรือขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดี ทั้งนี้ไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ชัด พี่น้องครับชัด จบข่าวครับพี่น้องครับ ประพฤติในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจนะครับทุกท่านครับนะฮะ นี่ฮะมีการประพฤติในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายแก่ร่างกายหรือจิตใจของเด็ก นะยังไม่จบครับพี่น้อง ทุกท่านครับยังไม่จบครับ มันมีมาตราหนึ่งที่มันเขียนไว้ในอนุ ในข้อที่อนุที่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อนุที่7บังคับขู่เข็นใช้ชักจูงยุยงส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กเล่นกีฬาหรือให้กระทำการใดเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางการค้าอันมีลักษณะเป็นการขัดขวางต่อการเจริญเติบโต หรือ พัฒนาการของเด็กหรือ มีลักษณะเป็นการทารุณกรรมต่อเด็กครับ นะ อยู่ในมาตรา 26 นะครับกระทำหรือละเว้น การกระทำอันเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจของเด็ก มาตรา 26 อนุ 1 อนุ 7 อนุ 3 บังคับขู่เข็น ส่งเสริมหรือยินยอมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำความผิด นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับทุกท่าน สิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งที่อ้างว่าตัวเองเป็นคนที่รักเด็ก สิ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคน ธรรมะธรรมโมถือศีล นะครับ นะ <coughs> นะครับ เดี๋ยวนะฮะจะมีอีกมาตราหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเปิดทุกท่านได้ฟัง อันนี้ผมเอาพรบมาอ่านให้ท่านฟังเลยครับไม่มีอะไรครับอ่านให้ท่านฟัง อัตราโทษจำคุกนะฮะทุกท่านผู้ใด ฝ่าฝืนมาตรา 26 จำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับแต่ถ้าฝ่าฝืนมาตรา 27 หรือ 50 หรือมาตรา 61 จำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะฮะ งานเข้าครับพี่น้อง งานนี้ผมไม่ยอมครับ งานนี้อีคิวไม่ยอมครับ นะครับบุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ ถือว่ามีส่วนร่วมในการกระทำความผิดต่อเด็ก คนหัวเราะส่งไม้ นะ ส่งไม้ให้กับคนคนหนึ่งแล้วก็พยายามจะพูดทำนองว่า พยายามจะพูดว่าเป็นเพียงการละเล่นสนุกสนุกคุณรู้ไหมครับว่าสิ่งนั้น เป็นการละเมิดต่อสิทธิและกฎหมายคุ้มครองเด็กแล้ว นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเดินทางเข้ายื่นหนังสือพร้อมพยานหลักฐาน นะครับผมจะให้ทางพม.คือพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ของสกลนคร ตรวจคลิปวิดีโอนั้น เนื่องจากอะไรครับทุกท่าน เนื่องจากมีการถ่ายทอดสด ใครเป็นมิจฉาชีพครับผมไม่ทราบครับ มิจฉาชีพเรื่องอะไรครับสามชั้นเป็นมิจฉาชีพเรื่องอะไรครับผมไม่ทราบเลยครับช่วยอธิบายด้วยนะครับผมไม่ทราบจริงๆนะฮะ ผมเตือนคุณแล้วนะครับว่าอย่าทำผิดใน สกลนครหรืออย่าทำผิดกฎหมาย นะครับอย่าทำผิดกฎหมายครับ ทุกท่านครับผมยังไม่ขอทักทายทุกท่านก่อนนะผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะ วันจันทร์พรุ่งนี้ผมจะยื่นหนังสือ และอธิบายและจะยืนยัน เด็กร้องไห้ด้วยนะครับ ผมสงสารเด็กมากนะครับเด็กร้องไห้ด้วยนะครับ เด็กร้องไห้เด็กเห็นพฤติกรรมที่บุคคลคนหนึ่งกระทำต่อบิดาตัวเอง และยังมีการส่งไม้ให้เด็กไปตีบิดาตัวเอง ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้เด็กมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมเด็กอาจจะฝังใจเด็กอาจจะมีสภาวะจิตที่ เลวร้ายในอนาคตได้ กฎหมายเพียงแค่เขียนไว้ว่า นะครับมีการกระทำที่เป็นการทารุณกรรมนะครับเดี๋ยวอีกทีหนึ่ง กฎหมายเพียงแต่เขียนไว้ว่า นะครับ กระทำหรือเว้นการหรือละเว้นการกระทำอันเป็นการทารุณกรรมต่อร่างกาย หรือจิตใจของเด็กแค่นี้มึงก็เสร็จแล้ว แค่นี้มึงก็ผิดแล้ว นะครับเด็กมันไม่รู้ภาษามันไม่รู้ว่ามึงหยอกเล่น มันไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเรื่องจริงหรือไม่เรื่องจริง เมื่อมึงตีพ่อมันเด็กมันร้องไห้มันเห็นพฤติกรรมที่ก้าวร้าว และยังมีการเอาเด็กมาขึ้นช่องนะครับทุกท่าน มีการเอาเด็กมาขึ้นช่องเพื่อสร้างยอดวิวยอดไลค์ มีการถ่ายทอดนะครับมันมีข้อหนึ่งนะครับที่จะเอาผิดกับคนที่ไปถ่ายทอดนะครับ เดี๋ยวนะฮะ มันมีอยู่มาตราหนึ่งนะครับ นะครับ คนที่ เนี่ยมาตรา26อนุ มาตรา26อนุ5ใช้เด็กเป็นเครื่องมือในการขอทานหรือกระทำผิด หรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบจากเด็ก มึงโดนเต็มๆเลยครับพี่น้องครับ อนุ5มาตรา26อนุ5นะครับ และมาตรา27ระบุไว้อย่างนี้เลยนะครับมาตรา27ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณา ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณา หรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชน ย้ำ ฟังดีๆนะครับห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาหรือเผยแพร่ทางสื่อมวลชนหรือสื่อสารสนเทศประเภทใด ซึ่ง ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กหรือผู้ปกครอง โดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจเจ๊งเลยครับพี่น้องครับ โดยเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่จิตใจ ชื่อเสียงเกียรติคุณหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดของเด็ก หรือเพื่อแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองหรือผู้อื่น มึงโดนตามมาตรา26 27ทั้งหมดเลย คุณโดนตามมาตรา 26 27 ทั้งหมดเลย ทั้งเจ้าของคลิป ไม่ต้องลบนะฮะ ไม่ต้องลบนะครับ ยิ่งลบยิ่งร้อนตัวนะครับ คุณไม่ต้องลบนะครับ ใครที่แม่ง ถ่ายทอดสดไม่ต้องลบนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล อ๋อ <laughs> เดี๋ยวส่งให้ด้วยนะส่งให้ด้วยเด้อส่งให้ด้วยเดี๋ยวนี้เลย โอเคโอเค เอาเหรอโอเคโอเคโอเค นะครับทุกท่านครับฟังดีๆนะครับ การแสดงพฤติกรรมแบบนี้กับเด็กหรือนำเด็กเป็นตัวละครตัวหนึ่งเอาเด็กอยู่ในช่องการถ่ายทอดสด หรือการถ่ายทอดสดต่างๆที่มีเด็กอยู่ในการไลฟ์สดในสื่อสารมวลชน สารสนเทศหรือสื่อโซเชียลทั้งหมด คนพวกนั้นมีความผิดร่วมกันละเมิดสิทธิเด็กหมด ไม่ว่าคนที่เดินไปผู้ชายคนหนึ่งส่งไม้ให้ มีผู้ชายที่นั่งอยู่รอบๆข้างแต่ไม่ห้าม พ่อเด็กก็โดนนะครับผมบอกก่อนนะครับพ่อเด็กอาจจะโดนด้วยนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่พม.อาจจะต้องสอบปากคำพ่อ ว่าทำไมถึงยอมให้บุคคลคนนั้นกระทำการกับตนอย่างนี้กระทำการข่มขู่ลูกตัวเองมานั่งนี่มาทำตรงนี้มาอย่างนี้ ทั้งที่บุคคลคนนั้นไม่เคยไปสอนสั่งลูกตัวเองเลย ผมจะขอพยานสักสองปากครับ เดี๋ยวผมจะไปกับน้องวีออสก็ได้ ไอวีออสนี่แหละ ไอวีออสนี่แหละคนที่มึงด่ามันว่าวีออสนั่นแหละ ถึงแม้การแสดงตรงนั้นจะเป็นการแสดงเฉยๆแต่พฤติกรรมที่มีความก้าวร้าวรุนแรงในการตี ทำให้เด็กเกิดสภาวะจิตใจที่ ตกใจนะครับแค่ตกใจนะครับ นะสวัสดีพี่มุสตาฟานะครับอับดุลรอยะนะฮะคือ เด็กตกใจนะครับกฎหมายตามมาตรา 26 27 26 อนุ 1357 เข้าหมดครับ เข้าหมดครับ เด็กแยกไม่ออกว่าการแสดงหรือไม่การแสดงนะครับFC ครับท่านใดลืมกดไลค์ครับเดี๋ยวนี้นะฮะหายไปครึ่งนึงนะฮะอันตรายครับ ทุกท่านครับ FC ท่านใด ลืมกดไลค์ครับตอนนี้ 1,000 กับไลค์500 โอกาสที่จอจะดับมีอีกแล้วนะครับผม แหมพูดไม่มันนะถ้าจอดับทุกท่านครับสวัสดีคุณนางน้อยนะครับ ฝากกระทืบไลค์ผมหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย ผมจะนำเรื่องนี้เข้าหารือท่านผอ.พม.และผมจะยืนยันอย่างหนักแน่น ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้ นะครับกฎหมายคุ้มครองเด็กมีความละเอียดอ่อนมาก การแสดงพฤติกรรมที่เป็นการก้าวร้าวต่อหน้าเด็กการแสดงพฤติกรรมการแสดงต่างๆไม่ว่าจะจริงหรือไม่จริงต่อหน้าเด็ก มีผลต่อสภาวะจิตใจเป็นการทารุณกรรมทางจิตใจและโดยเฉพาะการที่นำภาพของเด็กคนนั้น ออกสื่อมวลชนในโลก YouTube เจออนุมาตรา7เลยครับเดี๋ยวดูอีกทีใช่มาตรา7ไหม นะมาตรา27ไม่มาตรา7จำคุกนะครับ ผิดมาตรา26จำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน 30,000 จำคุก ตามมาตรา27คือมีการเผยแพร่มึงจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 60,000 บาทครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นการถ่ายทอดสดออกไปมันเข้ามาตรา27มันเข้ามาตรา27พรบเด็ก46ผมยอมไม่ได้ครับต่อให้คุณจันศรีอาจารย์เอ็มไอซิกไม่มาร้องขอหรือพี่น้องประชาชนคนไหนไม่มาร้องขอ ผมจะเดินทางไปตามหน้าที่ของผมพลเมืองดี คนบางคนจะอ้างว่าตัวเองเป็นคนบ้านๆไม่รู้ ลุงไม่รู้เพื่อที่จะกระทำผิดต่างๆตลอดเวลาได้เหรอครับกระทำผิดเป็นรายเดือนเลยเดือนละคดี คนคนนี้เป็นคนที่ไม่สำเนียก และไอ้คนที่อยู่ในคลิปเตรียมตัวนะครับ ไอ้คนที่นั่งอยู่ในคลิปผู้หญิงที่หัวเราะคิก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  เตรียมตัวนะครับ นี่วีโอดกำลังเดินทางมาครับพี่น้องครับ วีโอดกำลังจะเดินทางไปแจ้งความเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพนัน ทุกท่านครับความวัวยังไม่ทันหายความควายมาอีกแล้ว คุณจะมาอ้างว่าไม่รู้ว่ามีกฎหมายเด็กอีกหรือเปล่าตอบ ผมไม่รู้ว่าการแสดงอย่างนี้กับเด็กเป็นความผิดผมขาดเจตนาผมขาดเจตนา จะอ้างอีกไหมครับ คุณจะอ้างว่าคุณไม่รู้กฎหมายพรบคุ้มครองเด็กอีกไหมครับ จะมีนักกฎหมาย ที่จะมาอุ้ม หรือมาเฉลี่ยอีกไหมครับโอ้ยเขา